อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
คุณผู้ชมเจ้า ปิ๊กมาช่วงนี้เฮาจะได้อู้จ๋าเถิงก๋านจัดงาน ช่วงนี้ต้องยอมฮับว่ามีก๋านจัดงานกั๋นนักเนาะ ในหลายพื้นที่ ในหลายจังหวัด ช่วงของสิ้นปี๋จะอี้ รวมไปเถิงต้นปี๋หน้าตวยนะเจ้า แหมนึ่งงานตี้จัดขึ้นตี้จังหวัดเจียงฮาย มีจื้องานน่าสนใจ๋ขนาดเลยคุณผู้ชม เชียงราย Flower and Art Festival 2022 Tale of Butterfly เรื่องเล่าของผีเสื้อ รายละเอียดของก๋านจัดงานจะเป๋นจาใด ตี้มาตี้ไปเป๋นจาใดกั๋นพ่อง กิจกรรมแล้วก็งานน่าสนใจ๋ขนาดไหน วันนี้นึ่งท่านตี้จะได้อู้จ๋ากับเฮานะเจ้า ต้อนฮับทางด้านของคุณอธิตาธร วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงฮาย อู้จ๋ากับเฮาผ่านทางระบบซูม สวัสดีเจ้า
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 คุณนฤมลนะคะ คุณหทัยชนกนะเจ้า แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเลยนะเจ้า
ฉากหลังเปิ้นงามๆ นะเจ้า
งามๆ เข้ากับบรรยากาศ เป๋นบรรยากาศของงานตี้จะจัดขึ้นเลยนะเจ้า
เจ้า ค่ะ ก็ในส่วนของงานนะคะ ปี๋นี้ก็จะเจิญจวนปี้น้องประชาชนในจังหวัดเจียงฮาย ปี้น้องในภาคเหนือ ปี้น้องทุกๆ จังหวัดทั่วประเทศของเฮา รวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะ มาแอ่วเจียงฮายกั๋นนะคะ ในช่วงส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่เจ้า
เจ้า อย่างงานตี้เฮากำลังจะจัดขึ้นเนี่ยนะเจ้า เป๋นมหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงราย มันเริ่มต้นมันมีตี้มาตี้ไปจาใดเจ้า
สำหรับงานของเฮานะคะ คืองานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย เชียงราย Flower and Art Festival <coughs> ขออภัยเจ้า เชียงราย Flower and Art Festival 2022 นะคะ ซึ่งจัดกั๋นเป๋นประจ๋ำต่อเนื่องทุกๆ ปี๋ผ่านมานะคะ สำหรับในปี๋นี้แหมเช่นกั๋นนะคะ เฮาก็จะจัดในช่วงประมาณวันที่เริ่มเปิดงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 8 มกราคมค่ะ 15 วัน 15 คืนค่ะ
เจ้า ต้องบอกว่าเป๋นงานประจ๋ำปี๋ตี้ยิ่งใหญ่ของจังหวัดเจียงฮายเลยนะเจ้า บ่ใจ้ก้าคนเจียงฮายตี้ถ้าจะไปแอ่วกั๋นนะเจ้า คนทั่วประเทศเปิ้นก็วางแผนกั๋นไว้เลยนะเจ้า ว่าสิ้นปี๋ ปี๋ใหม่ เฮาจะต้องไปแอ่วงานนี้หื้อได้สักเตื้อสักครั้งนึ่งนะเจ้า งานจัดกั๋นมาหลายๆ ปี๋ แต่ละปี๋ก็จะมีธีมตี้แตกต่างกั๋นออกไป แต่ความยิ่งใหญ่นั้นบ่แป๊กั๋นเลยนะเจ้า อย่างปี๋นี้เปิ้นมีธีมเอาไว้ว่า Tales of Butterfly นะเจ้า เรื่องเล่าของผีเสื้อเนี่ย จะมา เป๋นมาจาใดเจ้า เฮาถึงอยากจะมาเล่าเรื่องของผีเสื้อ ซึ่งต้องถือว่าเป๋นสัตว์ตี้อยู่กู้ดอกไม้เนาะ
ค่ะ ก็ต้องนำเรียนท่านค่ะว่าในปี๋ตี้ผ่านมาเนี่ย คือทุกๆ ปี๋เฮาจะมีก๋านเปลี่ยนรูปแบบและธีมงานมาตลอด เจ้า ตั้งแต่ตั๋วนกเองนะคะ อาทิตาธร วันชัยธนวงศ์ นายกนกค่ะ ตี้ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานบริหารในส่วนของงบประมาณ ในก๋านจัดงานเนี่ย นกก็มองว่าเฮาจะทำอย่างใด คือเป๋นพื้นที่ตี้เปิดในเรื่องของความสุข เป๋นพื้นที่ตี้นำมาซึ่งความเจริญ และตี้สำคัญก๋านใช้จ่ายงบประมาณในก๋านจัดงานเนี่ยมันต้องคุ้มค่า คนตี้เดินทางเข้ามาก็จะได้รับความคุ้มค่าต่อก๋านตี้เปิ้นได้เสียเวลามา แล้วก็เข้ามาแอ่ว แล้วมาแล้วเกิดความประทับใจ๋ ประทับใจ๋แล้วปี๋ต่อไปปิ๊กมาแหมนะคะ ในขณะเดียวกั๋นเนี่ย มาแล้วมาวันเดียวก็บ่ปอค่ะ มาแล้วต้องมาหลายๆ วัน มีพื้นที่หื้อเที่ยวชมในจังหวัดเจียงฮาย ซึ่งถือว่าในส่วนของจังหวัดเจียงฮายเฮาเนี่ย เฮามีเสน่ห์ เฮามีความงดงามอยู่ทั้ง 18 อำเภอทั่วทั้งจังหวัดเจียงฮาย ประกอบกับในช่วงนี้ ซึ่งอากาศในช่วงนี้ของจังหวัดเจียงฮายเนี่ย เทวดาเปิดแอร์หื้อทั้งเมืองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอากาศก็เย็นสบาย ในขณะเดียวกันในทุกๆ พื้นที่ ด้วยเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของชาติพันธุ์ เรื่องของผู้คน เรื่องของประเพณีวัฒนธรรม เรื่องของของกิ๋นของใจ๊ของฝากของจังหวัดเจียงฮายเฮาเนี่ยมีอยู่มากมาย ดังนั้นเฮาจึงรังสรรค์พื้นที่ของจังหวัดเจียงฮายหื้อเป๋นพื้นที่แห่งความสนุก เป๋นพื้นที่แห่งความสุข ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆ ท่านนะคะ ปี๋ตี้ผ่านมานะคะ เฮามีก๋านจัดงานโดยเฮานำเอาหมวดดอกไม้มาจัดอยู่ในสวนไม้งามริมน้ำกก แล้วเฮาใส่เทคโนโลยีเข้าไปนะคะ เนื่องจากว่าปี๋ตี้ผ่านมาหมู่เฮานะคะ ประชาชนคนไทย คนเจียงฮาย แล้วก็ทุกๆ จังหวัดเฮาประสบปัญหาในเรื่องของโควิด ดังนั้นเฮาจึงบอกว่า เอ๊ะ เฮาจะทำอย่างใดดีเนาะ ตี้เฮาจะดึงประชาชนเข้ามาเนี่ย แล้วมีความสุขแล้วเกิดความประทับใจ๋ ก็ใส่เรื่องของเทคโนโลยีเข้าไป ปี๋ตี้แล้วเฮาบอกว่าทันสมัย แต่ปี๋นี้เฮาจัดในรูปแบบของล้ำสมัย แล้วก็หื้อนักท่องเที่ยวได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ โดยใช้ปี๋นี้นะคะ ใช้ผีเสื้อเป๋นงานนะคะ เป๋นธีมสำหรับในปี๋นี้เป๋นสัญลักษณ์ เพราะผีเสื้อเป๋นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ตี้ไหนตี้มีผีเสื้อนะคะโบยบินอยู่มากๆ ตี้นั่นจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ไปเรื่องของแมกไม้ อุดมสมบูรณ์ไปในเรื่องของบรรยากาศ อุดมสมบูรณ์ไปในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะคะ ดังนั้นเฮาจึงใช้ธีมงานว่าปี๋นี้เป๋นผีเสื้อโบยบินอยู่ในสวนไม้งามริมน้ำกก และก็กระจายความอุดมสมบูรณ์และสีสันของผีเสื้อตี้เฮาแต่งแต้มลงไปนี้ ไปยังอำเภอต่างๆ ตี้เฮามีก๋าน กระจายไปหลายอำเภอด้วยค่ะ
เจ้า
ฟังแล้วน่าสนใจ๋ขนาด
เนาะ ยิ่งใหญ่ขนาดเลยนะเจ้า ท่านนายก หมายถึงว่า อย่างพื้นที่ก๋านจัดงาน เฮาแบ่งพื้นที่ก๋านจัดงานตี้ไหนจาใดพ่องเจ้า
สำหรับปี๋นี้เฮาจัดอยู่ห้าตี้ ตี้หลักของเฮาก็คือสวนไม้งามบึงน้ำกกนะคะ เจ้า อันนี้จะอยู่เขตในเมืองนะคะ อันนี้จะเป๋นงานตี้ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ทุกๆ ปี๋ ประกอบไปด้วยมวลไม้นะเจ้า ซึ่งเป๋นพันธุ์ไม้ในประเทศและต่างประเทศมากกว่า 100 สายพันธุ์ ในขณะเดียวกั๋นเนี่ย ในภาคกลางคืนเฮาก็จะแต่งแต้มไปในเรื่องของเทคโนโลยีและความสนุกสนานนะคะ และบริเวณโดยรอบของงานนะคะ ก็จะมีในเรื่องของร้านค้า ร้านอาหาร และในส่วนของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ตี้เฮามีข่วงวัฒนธรรม มีทั้งหมด 17 ชาติพันธุ์ ตี้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปสัมผัสกับวิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาติพันธุ์ แล้วเฮายังได้กระจายก๋านจัดงานออกไปถึงสี่อำเภอในจังหวัดเจียงฮาย ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอเจียงแสนนะคะ ซึ่งเป๋นเมืองเก่าของจังหวัดเจียงฮาย มีอายุร่วมนับหลายร้อยปี๋มาเลยทีเดียวนะคะ ในขณะเดียวกั๋นเฮาก็จะเอาผีเสื้อเนี่ยเป๋นสัญลักษณ์พาโบยบินจากอำเภอเชียงแสน ตี้เฮาใจ๊ธีมงานว่าหลงใหลเชียงแสนนะคะ
เจ้า
ค่ะ แล้วก็ผ่านไปนะคะ ก็ยังไปในพื้นที่ของอำเภอเวียงเชียงรุ้ง อันนี้ประกอบไปด้วยในส่วนของดอกบัว แล้วก็ดอกทานตะวันหลายร้อยสายพันธุ์เลยทีเดียวนะเจ้า ต่อไปก็เป๋นในส่วนของอำเภอเวียงแก่น อำเภอเวียงแก่นนี่มีมนต์เสน่ห์อย่างมากมายค่ะ เพราะเป๋นอำเภอตี้อยู่ติดแม่น้ำโขง อยู่ติดกับพี่น้องประชาชนชาวลาว ตรงนี้เราให้ชื่อธีมในเรื่องของความรักนะคะ สุดทางรักที่ผาไดเวียงแก่น ตรงนี้เป็นมวลดอกไม้ในส่วนของดอกกุหลาบนะคะ หลายสายพันธุ์เลยทีเดียว แล้วก็มากมาย แล้วเราก็จะ <coughs> ใช่ค่ะ เราจะนำเอาดอกกุหลาบ และในส่วนของดอกไม้ต่างๆ ในแต่ละพื้นที่นี่แหละค่ะ เราก็จะทำให้คนในชุมชนมีรายได้ที่ต่อเนื่องต่อไป ที่นี่พบกับชากุหลาบนะคะ ที่สดชื่น แล้วก็หอม แล้วก็เต็มไปด้วยในเรื่องของสุขภาพ ต่อไปแหมอำเภอนึ่งค่ะ ก็คืออำเภอขุนตาล อันนี้เชื่อมต่อการท่องเที่ยว เชื่อมโยงออกไปเป๋นจัตุรัสเลยนะคะ สี่มุมเมืองของจังหวัดเจียงฮาย ที่อำเภอขุนตาลเนี่ยก็จะไปที่ดอยพญาพิทักษ์ เป็นที่แสดงถึงดอกเฟื่องฟ้านะคะ และยืนอยู่บนจุดที่เราเรียกว่าสามภู ภูหลงถัง ภูชี้ฟ้า ภูผาตั้งนะคะ แหล่งท่องเที่ยวอันรื่นรมย์ของจังหวัดเจียงฮาย ที่นั่นมีรอยประทับพระบาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่ที่นั่นตวยนะคะ อันนี้ก็สี่มุมเมืองที่เราขยายการจัดงานออกไป
เจ้า โอ้โห ผีเสื้อจินตนาการต๋ามเลยนะเจ้า โบยบินในงานนะเจ้า ตรงพื้นตี้จัดงานเปิ้นตี้อยู่ประจ๋ำอยู่แล้วนะเจ้า เจ้า เปิ้นฮ้องว่าสวนไม้งามริมน้ำกกนะเจ้า ตรงหั้น แล้วก็โบยบินไปต๋ามอำเภอต่างๆ เพราะฉะนั้นบ่ใจ้ก้าจะเป๋นก๋านสร้างรายได้หื้อคนไปแอ่วในแต่ละอำเภอนะเจ้า คนตี้ไปแอ่วเจียงฮายก็จะได้ไปสัมผัสความงดงามของแต่ละอำเภอ ซึ่งมีดีทุกอำเภอเลย ทั้งใน 18 อำเภอตี้ว่า
แม่น
แต่ปี๋นี้เปิ้นไปตี้เจียงแสน เวียงเชียงรุ้ง ขุนตาล แล้วก็เวียงแก่นนะเจ้า เพราะฉะนั้นไปวันเดียวบ่ปอละ
ใจ้
ก้างานไม้ดงอาเซียนนี่ก็แอ่ววันเดียวบ่ปอแล้วนะเจ้า
เจ้า เหมือนตี้ท่านนายกได้บอกเลยว่าทุกตี้จะมีธีมงาน ธีมงานใหญ่ของเฮาก็มี แล้วก็แต่ละจุดแต่ละอำเภอตี้ท่านนายกได้บอกเล่าเฮาเมื่อกี้ก็คือแต่ละตี้เนี่ย โอ้โห โดดเด่นเลย
ก็ยังมีธีมของเปิ้นแหม
เป๋นเฉพาะของเปิ้นแหม ดอกเฟื่องฟ้า ดอกกุหลาบ ดอกบัว ดอกทานตะวัน ไปทุกตี้ บ่ซ้ำกั๋นเลยนะเจ้าท่านนายก
เจ้า และที่สำคัญที่สุดค่ะ ท่านไปทุกที่ ท่านจะได้ความสุข ได้ประสบการณ์ ได้ความอิ่มเอม เช่น ในพื้นที่ที่เราจะกระจายไปในสี่อำเภอเนี่ย อย่างอำเภอเจียงแสน เชียงแสนเนี่ย มาเดี๋ยวนี้มีสกายวอล์กเลยเจ้า นะคะ มีสกายวอล์กตี้เจียงแสน และในพื้นที่สกายวอล์กนี่เราจัดงาน ซึ่งตรงนั้นเนี่ย เรา ลักษณะของการจัดงานพื้นที่ที่วัดพระธาตุผาเงา ตรงนั้นเราใจ๊คำว่าล้านนา ล้านศรัทธาเมืองสามแผ่นดิน เมืองประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศเมียนมานะคะ ถ้าเราไปยืนอยู่บนพื้นที่สกายวอล์ก และตรงนั้นเองค่ะ เป๋นดอกกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ต้องบอกว่าเป๋นหลากหลายสายพันธุ์จริงๆ และเราใจ๊คำว่าล้านนาล้านศรัทธา ล้านศรัทธาคือเราจะนำดอกกล้วยไม้นี่แหละค่ะ ขึ้นไปร้อยเรียงกราบสักการะไปยังพระธาตุผาเงานะคะ ร้อยเรียงขึ้นไปตั้งแต่ด้านล่างของพระธาตุ แล้วก็ร้อยล้านศรัทธาขึ้นไป และเป็นดอกไม้ที่ไม่เวียนเทียน เนื่องจากว่าในอำเภอเจียงแสนของเราเนี่ย มีวัดอยู่ร่วมกว่า 100 วัดเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นในอนาคตต่อไปเนี่ย พื้นที่แห่งนี้จะเป็นที่ในการเพาะในส่วนของดอกกล้วยไม้ และยังเลยไปยังในส่วนของเรือนที่ประทับในหลวงรัชกาลที่ 9 ริมแม่น้ำโขงที่อำเภอเจียงแสน ซึ่งจุดนี้เองค่ะจะเป็นจุดดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเชิญให้ชุมชนเนี่ยได้มีการเพาะพันธุ์ดอกดาวเรือง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาทั่วทุกวัดในอำเภอเจียงแสนโตยเจ้า
ตี้อำเภออื่นๆ จะจัดงานยาวเหมือนตี้ตัดบริเวณสวนไม้งามริมน้ำกกก่อเจ้า อย่างสวนไม้งามริมน้ำกกนี่จะจัดขึ้นระหว่างวันตี้ 24 ธันวาไปจนถึง 8 มกรานะเจ้า อำเภออื่นๆ ก็จะมีระยะเวลาจัดงานในห้วงเดียวกั๋นเลยแม่นก่อเจ้า
เช่นกั๋นเลยค่ะ ท่านมาแล้วท่านก็เดินเที่ยวชมไปแหมสี่อำเภอได้เลย อยู่เจียงฮายต้องอยู่ได้ถึง 4 วัน 4 คืนนะคะ โอ้ แล้วท่านสามารถนอกเหนือจากสี่อำเภอนี้แล้วนะคะ ท่านก็ยังมีก๋านท่องเที่ยวที่ต่อเนื่องไปยังอีกหลายๆ อำเภอ ซึ่งอย่างที่ได้นำเรียนไว้ว่าจังหวัดเจียงฮายของเรามี 18 อำเภอ ทุกๆ อำเภอมีแหล่งท่องเที่ยว มีเรื่องของชากาแฟนะคะ มีสถานท่องเที่ยวที่สำคัญๆ อีกมากมาย ซึ่งเราจะได้ติดไว้อยู่ในก๋านประชาสัมพันธ์ในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนตวยนะเจ้า ว่าก๋านเดินทางไปทุกๆ อำเภอของเฮาเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สวยงามของแต่ละอำเภอมีตี้ใดพ่องนะคะ
เจ้า จะมีเพจเฟซบุ๊กนะเจ้า เชียงรายอาเซียนฟลาเวอร์เฟสติวัลนะเจ้า เป๋นเพจตี้สามารถตี้จะเข้าไปผ่อข้อมูลเพิ่มเติมทั้งเรื่องของก๋านจัดงานตี้บริเวณสวนไม้งามริมน้ำกก แล้วก็รวมถึงพื้นตี้แห่งความสุขตึงสี่อำเภอตี้ตะกี้ท่านนายกนกได้อู้ไปแล้วนะเจ้า
เจ้า
กำนี้เข้ามาตี้งานแหมน้อยนึ่ง อย่างตี้บอกว่าดอกไม้นี่งามกู้ปี๋นะเจ้า และเทคโนโลยีตี้มาผสมผสานนะเจ้า เปิ้นว่าปี๋นี้นี่คือล้ำสมัยเลย ถ้าจะอู้เถิงไฮไลท์ไปแล้วต้องไปผ่อจุดนี้ ต้องไปหันอันนี้ นี่คืออะหยังเจ้า
ค่ะ สำหรับในสวนไม้งามริมน้ำกกนะคะ ปี๋นี้เนี่ย เรื่องของดอกไม้ ก็อย่างตี้นำเรียนว่าเปิ้นมีตึงดอกไม้ตี้เป๋นพันธุ์ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ไฮไลท์เหมือนเช่นเดิมนะเจ้า ก็คงจะมีในส่วนของดอกทิวลิปนะคะ อันนี้เป๋นทุ่งดอกทิวลิปนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของดอกลิลลี่ อันนี้เป๋นพระเอกนางเอกของงานนะคะ นอกจากนั้นในช่วงของภาคกลางคืนเริ่มตั้งแต่ต๋อนช่วง 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีก๋านแสดงแสงสีเสียง Light and Sound โดยที่ในจุดที่ 1 ของเฮาเนี่ย ปี๋นี้เฮาเริ่มต้นนะคะ เดินเข้ามาในประตู๋นะคะ ในส่วนของงานไม้ดอกอาเซียนแล้วเราจะพบเป๋น Welcome to the Honeyland ซึ่งจุดนี้จะเป๋นประติมากรรม Angel of Hill นะคะ เป๋นสาวน้อยนะคะ นางฟ้าตั๋วน้อยๆ ที่บนมือของนางฟ้ากำลังเป่าเนี่ย เป๋นรูปผีเสื้อที่ติดปีกอย่างสวยงาม ที่จะนำพานักท่องเที่ยวทุกท่านเดินเข้าไปเที่ยวชมงานต่อไปในจุดที่ 2 ซึ่งเป๋นที่เรียกว่าจุด Color of Rock ซึ่งจุดนี้เองนะคะ ในภาคกลางคืนเนี่ยจะเป็นบริเวณน้ำตก แล้วก็จะมีก้อนหิน นักท่องเที่ยวจะไปสัมผัสที่หน้าจอ หน้าจอนี้จะเป๋นเทคโนโลยี เป๋นแบบล้ำสมัย เมื่อท่านสัมผัสไปที่หน้าจอเนี่ย สีสันของก้อนหินเนี่ยก็จะส่งประกายขึ้นมาท่ามกลางมวลหมู่น้ำตก แล้วก็ท่ามกลางในส่วนของดอกไม้นะคะ นานาพันธุ์ที่เราบอกไว้ และ ยังจะมีจอที่จะบอกถึงพยากรณ์ถึงชีวิตของท่านตวยนะคะ ว่าปีนี้ท่านจะเป็นอย่างไร ท่านจะพบกับอะไรต่อไปในปีใหม่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในโซนที่เรียกว่า Color of Love หลังจากนั้นค่ะ ท่านเดินต่อ เป็นในเรื่องของ Journey of Butterfly ซึ่งเป็นการเดินทางของผีเสื้อ บริเวณด้านริมก็จะเป็นเรื่องของประติมากรรม โดยใจ๊แสงสี แล้วก็ในส่วนของเสียง รอบๆ บริเวณตัวของท่าน เมื่อนักท่องเที่ยวเดินไปในช่วงบริเวณของ Journey of Butterfly เนี่ย ก็จะมีผีเสื้อโบยบินติดกับตัวท่านไปเรื่อยๆ ค่ะ ท่านจะได้สัมผัสกับในแสงสีของดอก ของตั๋วผีเสื้อเนี่ยค่ะ จะปาท่านเดินท่องไป เป็นการสร้างในเรื่องของประสบการณ์และจินตนาการ พานักท่องเที่ยวเดินเที่ยวชมผ่านเข้าไปยังในส่วนที่เราเรียกว่าโซนที่ 4 เป็นโซนที่เรียกว่า Magic Garden นะคะ เป็นสวนต้องมนต์ เข้าไปตรงนี้ท่านจะเห็นสีสันของดอกไม้ สีสันแห่งผีเสื้อที่จะโบยบินอยู่บริเวณรอบตัวของท่านนะคะ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์อยู่ประมาณสามสี่อุโมงค์ ทำให้นักท่องเที่ยวได้หลงใหลอยู่ในจุดนี้นานพอสมควรทีเดียวนะคะ ในโซนถัดไปค่ะ โซนที่ 5 เฮาใจ๊จื้อว่าโซน Once Upon a Time นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นจินตนาการชวนฝัน เป็นหนูน้อยชนเผ่าตัวน้อยๆ นะคะ เป็นประติมากรรมหนูน้อยชนเผ่า และตรงนี้นี่เองนะคะ เป็นบริเวณเป็นโซนที่ของเล่นของเด็กๆ นะคะ เป็นพื้นที่ของเด็กที่ให้เด็กสามารถไปย้อนรอยหรือผู้ใหญ่นะคะ ก็จะไปย้อนรอยถึงในสมัยที่ตัวเองยังเป็นเด็กๆ มีประติมากรรมต่างๆ มากมาย และแสงสีให้เด็กๆ ได้เล่นไปกับแสงสีตรงนี้ มีขนบขนมในอดีตนะคะ ที่หมู่เฮาเนี่ยเคยจ๋ำได้เนาะ มีอย่างขนมสายรุ้ง ขนมสายไหมนะคะ แล้วก็พื้นที่บริเวณตรงนั้นเนี่ย เด็กจะได้เล่นกับแสงสีอย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็มาผ่านไปในส่วนที่เรียกว่าโซนที่ 6 Night of กาสะลองนะคะ ซึ่งเป็นการแต่งแต้มสีสันดอกกาสะลองยักษ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้ของจังหวัดเจียงฮายของเฮานะคะ ตรงนี้เฮามีการแต่งแต้มสีสันรอบด้านเลยนะคะ เดินผ่านในส่วนของ Night of กาสะลองแล้วนะคะ ก็ยังจะมาเจอในส่วนของ Tales of เชียงราย ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ เป็นเรื่องเล่าของเชียงรายผ่านสีสันของประติมากรรมที่เฮาฮ้องกั๋นว่าเต่าน้อยอองคำ หรือประติมากรรมเต่าที่เป็นเต่ารูปโฉมใหม่นะคะ เต่าน้อยอองคำนี่เป็นอีกหนึ่งในสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่นะคะ เต่าเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์จริงๆ และในปีนี้รูปแบบของเต่าน้อยของเฮาเนี่ยนะคะ เฮามีการแต่งแต้มสีสันของเฮา เชิญนักท่องเที่ยวลองเข้ามาเที่ยวชมดูนะคะ เป็นเต่าน้อยที่ขึ้นมาจากน้ำ แล้วมี สัตว์น้ำต่างๆ เนี่ยเกาะเข้ามา และสัตว์เต่าน้อยของเราตรงเนี้ยยิ้มรับนักท่องเที่ยวได้อย่างงดงาม ได้อย่างน่ารักเลยทีเดียวนะคะ
เจ้า ในงานมีทั้งหมดกี่โซนเจ้าท่านนายกเจ้า
ทั้งหมดตี้มีคือแปดโซน โอ้ เก้าโซน ในต่อไปก็จะเป๋นเรื่องของ River Star เพราะพื้นที่ของเฮาตี้จัดงานเนี่ย เฮาจัดงานอยู่ติดกับแม่น้ำกก แม่น้ำ เพราะฉะนั้นเฮาก็แต่งเติมริมแม่น้ำหื้อเป๋นสีสันแห่งความสุขนะคะ เป๋นดวงดาวตี้ออกมาประกอบไปกับสายน้ำ แสงของสายน้ำในช่วงกลางคืนจะระยิบระยับเล่นกับแสงสีตี้เฮาลงไปเป๋นดาวนับร้อยๆ ดวงเลยทีเดียวนะคะ ตามมาด้วยในโซนสุดท้ายค่ะ ที่เราเรียกกันว่าโซน Lucky Road นะคะ ซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนที่ส่งนักท่องเที่ยวกลับไป หรือโซนที่ส่งนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เดินทางไปท่องเที่ยวในส่วนต่างๆ ในพื้นที่ต่างๆ ของจังหวัดเชียงราย เดินออกไปจากสวนแห่งนี้ด้วยความโชคดี ต้อนรับปีใหม่นะคะ สำหรับในโซนของ Lucky Road นั่นเองค่ะ
เจ้า เจ้า ก๋านไปแอ่วงานนี่คือแอ่วได้ตั้งแต่เจ๊าจ๋นเถิงค่ำเลยแม่นก่อเจ้า
เปิดสวนตั้งแต่ 6 โมงเจ๊า
6 โมงเจ๊าไปจ๋นเถิงกี่โมงเจ้า
2 ทุ่มนะคะ แต่
เจ้า โอ้ เรื่องของรถราก๋านสัญจรจราจรนี่ก็ดูแลอย่างดีเนาะเจ้า
เรื่องของรถรา เฮามีที่จอดรถเนี่ยพร้อมสะดวกรองรับนักท่องเที่ยวได้จำนวนหลายร้อยคันนะคะ เฮาเตรียมไว้
ไปเต๊อะ ไปเต๊อะ ไปแอ่วจังหวัดเจียงฮายนะเจ้า ดูแลกั๋นอย่างดีนะเจ้า
หันกิจกรรมต่างๆ ไฮไลท์แล้ว สมแล้วตี้ 15 วัน 15 คืน
แม่นแล้วเจ้า
เพราะต้องไปหลายๆ วันถึงจะได้แอ่วครบทุกจุดทุกงานเลยนะเจ้า ท้ายนี้หื้อท่านนายกได้ฝากเจิญจวนหมู่เฮาแหมสักรอบนึ่งสำหรับก๋านจัดงานในเตื้อนี้ เจิญได้เลยเจ้า
ค่ะ อบจ.เจียงฮายนะเจ้า ขอมอบความสุขหื้อกับปี้น้องประชาชน ทั้งในจังหวัดเจียงฮายและทุกๆ จังหวัดทั่วประเทศ ตลอดจนถึงนักท่องเที่ยว โดยส่งมอบความสุขส่งท้ายปี๋เก่า และร่วมกั๋นในก๋านต้อนรับปี๋ใหม่อย่างมีความสุข ด้วยงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเจียงฮาย เจียงฮาย Flower and Art Festival 2022 ซึ่งในก๋านจัดงานในครั้งนี้ นกนะคะ ตั้งใจ๋ตี้จะมอบเป๋นของขวัญปี๋ใหม่หื้อกับทุกๆ ท่าน เราพร้อมที่จะรังสรรค์พื้นที่ รังสรรค์ในส่วนของจังหวัดเจียงฮาย เพื่อมอบหื้อกับเป๋นสวนแห่งความสุข สีสันของมวลดอกไม้ที่ได้จัดแสดงบริเวณโดยรอบสวนไม้งามริมน้ำกก และสวนดอกไม้ที่เฮาจัดไว้รองรับนักท่องเที่ยวแหมสี่อำเภอนี้นะคะ มอบหื้อเป๋นของขวัญปี๋ใหม่สำหรับทุกๆ ท่าน เจิญจวนทุกท่านมาฮับความสุขส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่ บริเวณสวนไม้งามริมน้ำกก และกระจายออกไปแหมสี่อำเภอ เราจะกระจายความสุขให้กับทุกท่าน เจิญจวนทุกๆ ท่านมาเป๋นส่วนหนึ่งของความสุขนะคะ ในช่วงของเทศกาลงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเจียงฮายในปี๋นี้นะเจ้า
ยินดีเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
ขอบคุณเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
แถมต๊ายแหมน้อยนึ่งนะ บ่ว่าจะไปแอ่วตี้ไหนก็ต๋ามแต่นะเจ้า พ่อแม่ผู้ปกครองเขียนจื้อเบอร์โทรของตั๋วเก่าติดไว้หื้อลูกหลาน
แม่น
ส่วนจะไปแอ่วงานตี้เจียงฮาย งานไม้ดอกอาเซียนนี่นะเจ้า บ่มีอะหยังเลย ก๋านเตรียมตั๋วนะเจ้า แต่งตั๋วงามๆ พร้อมไปถ่ายรูป แต่ใส่รองเท้าตี้เดินสบายๆ เพราะว่าพื้นตี้เปิ้นนั้นกว้างใหญ่ไพศาลขนาดเลยนะเจ้า งานดีๆ ตี้เจิญจวนไปแอ่วกั๋นเจ้า
เจ้า ยั้งกั๋นแหมก้ำเดียว ช่วงหน้าปิ๊กมาพยากรณ์อากาศเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ